ตัวอ่อนงามๆพี่น้อง กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนพี่น้องมื้อนี้คอยกะพาเข้าป่ามาหาต่ออีกพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้มาพี่น้อง มารอนํกันบ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องเอ้ยกะมาพ่อแม่มันบินเข้ามาป่าเหล่านี่แหละพี่น้องคอยสินำเบิ่งพี่น้องไป มาลุ้นนํกันพี่น้องมื้อนี้สิมานบ่พี่น้องสวยแล้วแหละมาก็ดีสิมานหรือบ่มานกะมาลุ้นมาชมนํกันเด้อพี่น้อง มาพ่อแล้วพี่น้องหางแหลกแห่งหมานพูนอยู่สูงพุ่น โอ้ยสิตัดต้นไม้ลงมาก่อนพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันพี่น้องสิมีตัวอ่อนบ่เนาะหังก็บ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้องมันหลาเลยสิมีหรือบ่มีกะ มามาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งค่อยสิใช้ชุดไปตัดต้นไม้ลงก่อนพี่น้อง ตัวอ่อนก็ สวยงามอยู่พี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้ห่างเลยพี่น้องเอ้ย ก็ยังใส่ใหม่อยู่นี่ตัวน้อยๆน้อยๆข้างใน สมกับห้างน้อยแหละพี่น้อง ไปรุ่นน้ำกันอีกพี่น้องมื้อนี้สิมานบ่ห้างแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย มาพออีกห้างหนึ่งพี่น้องป้าสูงคักสูงแน่ จนเลียวบ่เห็นพี่น้องอยู่วางนี่แหละ มันบังพี่น้องเอ้ย อันนี้ค่อยสิขึ้นเอาไฟเผาเอาพี่น้องเพราะว่ามันอยู่สูง มันเอายากมันก็ใส่ชุดบ่ได้พี่น้องเอ้ย มาพออีกห้างหนึ่งพี่น้องโอ้ยห้างบ่ได้ใหญ่ ห้างจำหัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีตัวอ่อนบ่เนาะ มาพี่น้องมาลุ้นน้ำกันห้างนี่ ใส่ชุดก่อนพี่น้องใส่ชุดก่อน มาพออีกห้างหนึ่งพี่น้อง ห้างนี้ใหญ่เติบอยู่เลยนี่ อยู่ต่ำๆพี่น้องเอ้ย มาลุ้นน้ำกันอีกพี่น้องห้างนี้ ป้าตัวอ่อนเต็มคักพี่น้อง ได้อยู่ สามฐานนี่แหละพี่น้องฐานที่สี่ก็บ่เต็มดอก แต่ว่ามันก็สิส่วนมากมันก็สิเต็มฐานนี่แหละพี่น้อง เอ้ยสวยงามพี่น้องสวยงามอยู่ มาพออีกห้างหนึ่งพี่น้องอยู่ในขี้ดิน อยู่ในกกไม้น้อยๆเลยพี่น้องเอ้ย มันกองลงมามันหนัก ตอนนี้มันก็มาอยู่ดินเลยพี่น้อง โอ้ยมาลุ้นน้ำกันอีกพี่น้องห้างนี่มีตัวอ่อนหลายบ่ เดี๋ยวคอยใส่ชุดก่อนพี่น้อง ป้าตัวอ่อนก็สวยงามอยู่พี่น้องแต่ว่า คือเป็นฐานจังซี่พี่น้อง มันล้มลงแล้วห้างมันเอียงมันกะสิเฮ็ดฐานไปตาม ตามมันเอียงเลยพี่น้องเอ้ย ก็สวยงามอยู่พี่น้อง ฐานมันล็อกป๊อกแป๊ก มาพออีกห้างหนึ่งพี่น้องอยู่สูงสูงเดียวค่อยตัดลงมาก่อนพี่น้อง ต้นไม้ก็อยู่นี่แหละ มันเหลียวบ่เห็นทางมันพี่น้องมันบังบังงาไม้ โอ้ตัวอ่อนก็สวยงามอยู่พี่น้อง มันยังบงบ่นี่ ต่อช่วงละละอันมันก็อยากเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เต็มตาแล้วพี่น้องเต็มตาแล้วหมานอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าค่ำเติบแล้วพี่น้อง ก็ยังสิหมานอีกบ่ยังบ่ฮู้พี่น้องไปลุ้นนำกัน ถ้าบ่ได้ก็ สิประมาณส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังสิรอเบิ่งอีกประมาณ ชั่วโมงหนึงพี่น้อง มาพออีกห้างหนึ่งพี่น้องป้าใหญ่เติบห้างนี่ อยู่หกพี่น้องอยู่หกอีหลี เดี๋ยวค่อยจะทางเข้าไปเอาก่อนพี่น้อง ค่อยใส่ชุดก่อนพี่น้อง ห้างต่ำๆเพียงแอวนี่พี่น้องห้างนี้ ปลาตัวอ่อน สวยงามอยู่พี่น้องหังนี่ แต่ว่าฐานก็เป็นอย่างซี่พี่น้อง ต่อช่วงนี้มันก็เต็มเด้อพี่น้องเอ็มบ่ได้ห่างเด้นี่ เดือนเก้าบ่ช่วงนี้เดือนเก้าบ่พี่น้องเดือนเก้าเด้เนาะ เบิ่งผลงานพี่น้องมาฮอดเถียงแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มานคักพี่น้องมานเบิ่งเด้อข้อยสิเอาออกให้เบิ่ง อืมตัวอ่อนงามๆพี่น้อง นี่ข้อยสินึ่งคือเก่าแหละพี่น้องอีหยังวะเออ ลูกมันตัวมันโขกแล้ว ก็ที่หนึ่งคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย หนึ่งแกะขายคือเก่า ป้าช่วงนี้มันสิโตงามก่อนช่วงอันที่คอยไปหาแต่ก่อนเด้อพี่น้องมันสิเต็มก่อนนะ ว่ามันสิเมิดกะบ่เมิดพี่น้องเอ้ยไปก็ยังได้อีกคือเก่า เบิ่งห้างนี่ พูนน่ะมันหากะใส่ใหม่พี่น้องตัวน้อยๆน้อยๆนี่ หากะใส่ใหม่อีกคือเก่า นี่มันสิเป็นจังซี่แหละพี่น้อง ตัวมันบ่ทันได้เป็นนาง อันนี้ตุกน้ำมัน มื้อนี้ก็มานสุดๆเลยพี่น้อง บัดนี้ข้อยก็สินึ่งเลยพี่น้องเอ้ยนึ่งแกะ ส่งแม่ค้าคือเก่าแหละพี่น้อง ป้าแต่มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดสิกิน น้ำข่อยข่อยสิแกะขัวพร้อมพี่น้องเอ้ย โตมันอันมันสิใหญ่เด้อพี่น้องมันละละแล้วมันก็สิโตใหญ่ก่อนก่อนช่วงหัวปีพี่น้องช่วงหัวปีมันสิโตน้อยๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องเอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับ